ล่าสุดนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังคงไฟแดงไม่ให้ตำรวจอังกฤษช่วยสืบสวนคดีเกาะเต่าหลังคำครหาจับแพะไม่จบไม่สิ้นเพียงแต่อนุญาตให้ตำรวจอังกฤษเดินทางมาไทยเพื่อสังเกตการณ์เท่านั้นขณะที่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมพลตำรวจตรีประวีณ พงศิรินทร์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค แปด เพิ่งจะยืนกรานว่าผู้ต้องหายังคงให้การรับสารภาพเหมือนเดิมและยังสำนึกผิดไม่มีการกลับคำให้การ สิบสอง ตุลาคมครอบครัวของผู้ต้องหาพม่าทำหนังสือขอเข้าเยี่ยมลูกชายที่เมืองไทยด้วยความหวังว่าจะได้รับความคุ้มครองจากสถานทูตพม่าทันทีที่ถึงกรุงเทพ สิบสี่ ตุลาคมคดีเข้าสู่การพิจารณาชั้นศาลทางเรือนจำคุมตัวนายวินและนายซอมาขึ้นศาลจังหวัดเกาะสมุยพร้อมพยานนายเมาโดยมีตัวแทนจากเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติร่วมกับคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนที่จัดทนายมาร่วมรับฟังด้วย สิบหก ตุลาคมอธิบดีอัยการภาค แปด และอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาภาค แปด ชี้แจงความคืบหน้าคดีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ไปยังเจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษที่มาติดตามคดีที่สำนักงานอัยการสูงสุด ขณะที่พระสุเทพนำชาวบ้านและแรงงานพม่าร่วมทอดกฐินอยากเห็นตำรวจช่วยชี้แจงหลักฐานนายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระประธานอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่นิติเวชพูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งสองแต่ยังได้ข้อมูลไม่ครบนัดให้หน่วยงานต่างๆเข้าให้ข้อมูลอีกครั้งในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เวลา สิบนาฬิกา นายแอนดริว โจนาธานฮอลที่ปรึกษาต่างประเทศเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติและผู้สังเกตการณ์ในคดีนี้เปิดเผยกับสปริงนิวส์ว่าจากการพูดคุยกับผู้ต้องหา สามสิบ นาทีพบว่ามีการทรมานผู้ต้องหาจริงและละเมิดสิทธิของผู้ต้องหาหลายประการเขาเองในฐานะที่ปรึกษาของแรงงานข้ามชาติพบคดีที่มีการทำร้ายข่มขืนใช้อิทธิพลรีดไถและบีบคั้นให้เป็นแพะหลายคดีหรือบางศพของแรงงานต่างชาติไม่สามารถทวงถามความยุติธรรมได้แต่คดีก็ถูกปิดไปซะแล้ว โดยเขายังคงใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียเพื่อเรียกร้องสิทธิ์ให้แก่ผู้ต้องหาอย่างการเผยแพร่ภาพบรรยากาศที่ชาวเมียนมาและอังกฤษชุมนุมหน้าบ้านเดวิดคาเมรอนและล่าสุดได้แต่งตั้งให้นายนครชมพูชาติเป็นทนายความเพื่อปกป้องสิทธิ์ของผู้ต้องหาด้วยโดยในวันอังคารนี้จะไปพบผู้ต้องหาที่เรือนจำอำเภอเกาะสมุยเพื่อสอบถามว่าเพราะเหตุใดจึงรับสารภาพในชั้นสอบสวนและจะมาวางแนวทางการต่อสู้เพราะแม้คดีนี้ผู้ต้องหาจะรับสารภาพในชั้นสอบสวนแต่ก็มีสิทธิ์ปฏิเสธขอต่อสู้คดีในชั้นศาลได้รวมทั้งทำการซักค้านพยานโจทก์เช่นเรื่อง ดี เอ็น เอ ที่ตรวจพบที่เหยื่อไปตรงกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ต้องหาได้อย่างไร ขณะที่โจแจ็กสันอดีตตำรวจระดับสูงของสกอตแลนด์ชื่อดังที่ผ่านการทำคดีด้านฆาตกรรมมาอย่างโชกโชนให้สัมภาษณ์ว่าแนวทางที่ตำรวจไทยใช้ในการสืบสวนนั้นเกินความคาดหมายมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเกือบทุกจุดในแนวทางการวิเคราะห์สร้างความขายขี้หน้าให้แก่ตำรวจไทยในสายตาประชาคมโลกเป็นอย่างยิ่ง จนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมประชาชนกว่า สองแสนสองหมื่นเก้าพัน คนรวมกลุ่มตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับแง่มุมต่างๆต่อแนวทางการสืบสวนคดีเกาะเต่าของตำรวจและมีประชาชนอีกมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน คนร่วมลงนามทางออนไลน์เรียกร้องให้รัฐบาลอังกฤษลงมือสืบสวนด้วยตนเอง เรื่องนี้จึงอาจสะท้อนให้เห็นว่าต่างชาติไม่เชื่อมั่นต่อการทำงานของตำรวจไทยจนประชาชนอังกฤษถึงกับต้องกดดันให้รัฐบาลอังกฤษออกมาสืบสวนคดีนี้อย่างใกล้ชิดทีมข่าวอาชญากรรมสปริงนิวส์รายงาน